KTBGS เรา status ของบริษัทเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับคนเนี่ยมันจะอยู่ตอนแรกที่ตั้งบริษัทในยุคคุณปรัชญาเนี่ย12 ปีแรกเนี่ยช่วงยังเตาะแตะเพิ่งเริ่มทุกอย่างอะไรๆมันก็ถามว่าง่ายไหมก็ง่ายเพราะมีคน support เหมือนกับเด็กอะค่ะทุกอย่างก็มีการประคับประคองมีการส่งผ่านให้เพราะตอนนั้นเราหลุดมาจากธนาคารธนาคารเป็นคนตั้งเรามาแต่ในความง่ายมันก็มีความยากเพราะมันก็ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆสร้างบริษัทขึ้นมาค่ะจากที่ตอนแรกมีคนเพียงแค่ 30-40 คนอยู่ที่กษัตริย์ศึกทีนี้พอหมดยุคเด็กๆตอนนั้นพี่ก็เปรียบเทียบให้เห็นยุคคุณดำรงเป็นยุควัยรุ่นคุณดำรงเนี่ยเป็น MD ท่านที่2เป็นผู้บริหารคนแรกเลยเนี่ยที่เอาเทคโนโลยีหลายๆอย่างเนี่ยมา adapt ใช้กับบริษัทเราต้องปรับตัวกันเยอะเยอะเพราะอะไรเยอะเพราะว่าสถานะมันเปลี่ยนจากเด็กเปลี่ยนมาเป็นวัยรุ่นจากองค์กรที่มีการเติบโตมา 12 ปี ทุกอย่างแบบบ้านๆเป็น manual เงื่อนไขมันต่างกันระยะเวลาต่างกันสภาพแวดล้อมต่างกันเนี่ยการบริหารจัดการองค์กรก็ต่างกันพี่ถึงได้เปรียบเทียบว่ายุคคุณดำรงเนี่ยจะเหมือนกับวัยรุ่นนะคะเจออะไรที่เปลี่ยนแปลงโอ้โหค่อนข้างหนักหนาสาหัสเหมือนกันแต่สุดท้ายเราก็ผ่านมาได้ของพี่เนี่ยในช่วงปี 57 ถึงปี 61 มันก็เปรียบเทียบเหมือนกับเราเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่อะองค์กรที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่เด็กวัยรุ่นแล้วอะค่ะมันโตรู้เรื่องแล้ว 4 ปีแรกที่พี่ดูแลที่นี่ทุกอย่างก็คือเราก็ปรับทุกอย่างจนกระทั่งเราก็ blend เข้ากันได้ผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นสายไหน back office front ทุกคนก็เข้าอกเข้าใจการทำงานเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วอะค่ะมันมีความไม่เข้าใจกันมันมีความไม่เห็นด้วยความเห็นต่างมันก็เป็นเรื่องปกติแต่เราก็สามารถทำงานเป็นทีมเวิร์กเดียวกันได้แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขมาปกติพี่เข้าเทอมที่2ปีแรกก็โอเคแต่กลายเป็นว่ามันชักหนักหนาสาหัสขึ้นในเรื่องของ cashless เริ่ม cashless มาเนี่ยนโยบายตอนนั้นเมื่อหลายปีที่แล้วรัฐบาลมี natural e-payment เราก็คิดว่าโหท่าทางนี้ขนเงินหรือว่าเติมเงิน ATM มันก็อาจจะต้องน้อยลงเราก็ plan ไว้อะค่ะไม่ว่าจะทำงบประมาณหรือว่า plan ในการ recruit หรือรับคนขนส่งทรัพย์สินเราก็ freeze มาหลายปี OT เนี่ยมันกลายเป็นเงินที่เขาเลี้ยงชีพประจำวันเพราะว่าเงินเดือนมันถูกหักไปกับธนวัฒน์อเนกประสงค์ซื้อบ้านซื้อโน่นซื้อนี่มันก็เลยทำให้พอเราลด OT เพื่อบริหารจัดการต้นทุนให้ดีขึ้นมันก็เลยทำให้คนเดือดร้อนเนี่ยเมื่อคนเดือดร้อนคนก็ต้องไม่พอใจเป็นเรื่องปกติอะค่ะถามว่าเข้าใจได้ไหมเข้าใจได้เพราะปีที่แล้วเนี่ยนอกจากเรื่อง cashless หรือว่าการใช้เงินสดที่ลดลงแล้วมันมีโควิด suffer ทั่วถึงกันหมดไม่ได้แต่เฉพาะพนักงานผู้บริหารก็เป็นจะรวยจะจนหรือจะอยู่ในธุรกิจไหนเนี่ยมันลำบากเหมือนกันหมดโควิดนี่แหละจะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เรื่อง cashless อ่ะมันมาเร็วกว่าที่เราคิดขนส่งก็เลยเป็นกลุ่มที่กระทบเป็นกลุ่มแรกๆเลยทำให้ต้องลด OT ซึ่งก็ประสบความสำเร็จก็ได้ความร่วมมือร่วมใจจากสายขนส่งทั้งหมดลึกๆนะพี่ยังเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อ่ะเข้าใจรับได้ในระดับหนึ่งอ่ะเพราะเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นธุรกิจโดยเฉพาะอย่างธุรกิจโรงแรมต้องปิดไปธุรกิจท่องเที่ยวต้องปิดไปเนี่ยหลายๆที่ธุรกิจมันเจ๊งสนิทเลยเนี่ยมันตกงานนะคะมันหนักกว่านี้คือเรายังมีเงินเดือนเพียงแต่ว่า benefit อย่างอื่นลดลงเท่านั้นเองแล้วเราก็ยังไม่ได้มีโครงการอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนแต่ท้ายสุดเลยคือการ lay off เราไม่อยากทำ